เทคนิคเค้น พาวเวอร์ลิฟท์ คันชิงหลิวให้เต็มประสิทธิภาพ วันนี้แกะเทคนิคชิงหลิวดีๆมาแบ่งปันกันอีกแล้วครับนะคิดว่าน่าจะมีประโยชน์และทำให้การตกชิงหลิวของพวกเราสนุกขึ้นไปอีกไม่มากก็น้อยครับ นะเคยสังเกตไหมครับว่าเมื่อเราสะสมชั่วโมงการตกชิงหลิวเยอะขึ้นหรือมีประสบการณ์กับการตกชิงหลิวมากขึ้นอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงชุดสายจะค่อยๆขยับให้เบาลงเล็กลงไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นสายที่เล็กลงใช้คันที่มีเวทอ่อนลงรวมถึงการไล่ชุดสายให้เบาลงถ้าเป็นแบบนั้นก็พูดได้ว่าทักษะการตกปลาของเราได้มีการพัฒนาขึ้นและมีเทคนิคที่ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะไม่จำเป็นต้องพึ่งพาความได้เปรียบของอุปกรณ์เกินความจำเป็นและสิ่งสำคัญมันได้ผลดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและทำให้การตกปลาสนุกขึ้นอีกด้วยครับ หัวข้อที่ผมจะมาแชร์ในวันนี้จะพูดถึงเรื่องการใช้ พาวเวอร์ลิฟท์ ของคันชิงหลิวให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดถือว่าเป็นเรื่องที่ insight และเจาะลึกพอสมควรครับเพราะเป็นเทคนิคที่ผมค้นพบจากการสังเกตและการทดลองของผมเองการตกปลานอกจากจะเรียนรู้ทฤษฎีเป็นพื้นฐานแล้วการทดลองสังเกตและนำมาประยุกต์ใช้จะทำให้ทักษะของเราข้ามไปอีกขั้นครับ ก่อนอื่นมาพูดถึงเรื่องข้อผิดพลาดของการใช้คันชิงหลิวสู้ปลากันก่อนครับ เราอาจเคยได้ยินกันมาว่าสู้ปลาให้ตั้งคันสู้แต่คำว่าตั้งคันสู้มันก็ถูกอยู่ส่วนหนึ่งครับ แต่มันต้องตั้งคันแบบไหนล่ะข้อผิดพลาดส่วนใหญ่ก็คือเรามักตั้งคันขึ้นเร็วจนเกินไปหลังจากเซตฮุกทำให้คันอยู่ในองศาที่ไม่เหมาะสมองศาของการขึ้นคันที่มากเกินไปทำให้ภาระน้ำหนักตกไปอยู่ที่ส่วนปลายของคันซะส่วนใหญ่สังเกตอาการคือท่อนกลางถึงท่อนโคนยังคงเหยียดตรง โค้งลงไปเฉพาะท่อนปลายเป็นสระอาและอาจมีอาการปลายคันสะบัดร่วมด้วย แบบนี้จะเป็นการใช้แค่ power lift ของส่วนปลายสู้กับปลาครับแล้วเราจะใช้ power lift ของคันทั้งคันสู้กับปลาได้อย่างไร หลังจากเซตฮุกให้ค่อยๆเพิ่มองศาขึ้นคันทีละนิดจะสังเกตเห็นว่าท่อนกลางและท่อนโคนจะโค้งงอลงไปด้วยการโค้งงอทั้งคันลักษณะนี้หมายถึงการใช้ power lift ของคันท่อนกลางและท่อนโคนด้วยทำให้เค้นเอา power lift ของคันชิงหลิวทั้งคันออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแบบนี้ครับ แล้วเราจะสังเกตเห็นว่าจังหวะที่ power lift ของคันมีบทบาทสูงสุดก็คือตอนที่ปลายังมีแรงสู้ก็คือตัวปลายังไม่ขึ้นมาบนผิวน้ำนั่นเองใช้ความรู้สึกขึ้นคันทีละนิดในองศาที่เหมาะสมใช้ power lift ทุกส่วนของคันเบ็ดให้เกิดประโยชน์และเมื่อปลาขึ้นสู่ผิวน้ำก็ประคองปลาโดยใช้ผิวน้ำช่วยพยุงเข้าสวิงตามปกติ ตรงนี้ก็ต้องระวังการหิ้วตัวปลาพ้นผิวน้ำมากเกินไปอาจทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ครับ กระบี่อยู่ที่ใจหากเยี่ยมยุทธแล้วไซแค่กิ่งไผ่ก็ไร้เทียมทานเรียนรู้เทคนิคชิงหลิวดีๆกับ Lew Lism กดไลค์กดติดตามแล้วมีความสุขกับการตกปลาไปด้วยกันครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ